สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาดูกับ reading part เจ็ด นะคะ เป็น part ที่ใครหลายๆคนเนี่ยทำไม่ทันบ้างนะคะ แล้วก็มีการดิ่งกันบ้างนะคะ ก็จริงๆแล้วอะมันก็จะมีความซับซ้อนอยู่นิดนึง เพราะว่าเอ่อสังเกตนะคะ อย่างเช่นในบทความนี้เนาะคือคำถามมันมี ห้า ข้อ แต่ว่าบทความอะตั้งอ่านตั้งสามบทความใช่ไหมคะ แต่ว่ามันอาจจะดูเยอะนะทุกคน แต่ว่าเราก็สามารถที่จะทำให้ทันเวลา แล้วก็ยังเหลือเวลาให้เราเช็คคำตอบอีกด้วยนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเฟิร์นจะมาแชร์ trick นะคะ ก็ก่อนที่เราจะไปอ่านบทความนะเพื่อนๆ เฟิร์นแนะนำเลยว่าให้เราอะค่ะไปดูที่คำถามก่อน อ่านคำถามก่อนเนี่ยมันดียังไงก็คือมันจะทำให้เรารู้ค่ะว่าคำตอบแนวไหนที่คำถามเขาอยากจะได้ค่ะ ทำให้เราสามารถที่จะอ่านไวๆในจุดที่คำถามไม่ได้ถาม เราก็อ่านเจาะลงไปในจุดที่คำถามถาม จะทำให้เราสามารถที่จะบริหารเวลาในการทำข้อสอบได้ดีมากขึ้นค่ะ แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยเนาะ ก็ trick ของเฟิร์นนะคะ เฟิร์นจะอ่านคำถามพร้อมกับ choice แรกเสมอ การอ่าน choice แรกดียังไง คือมันจะทำให้เราอะเห็นแนวทางของคำตอบที่คำถามเขาถามค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ไปดาวน์โหลดข้อสอบนะคะ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ในลิงก์นะคะ What does the invoice suggest about Green Canyon? อ่าเขาบอกมาแล้ว invoice ก็คือใบเสร็จใบกำกับภาษีประมาณนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ suggest ก็คือแบบบ่งบอกถึงอะไร มีการกล่าวถึงอะไรนะคะ เกี่ยวกับ Green Canyon ก็ถ้าสมมติว่าเราไม่รู้ว่า Green Canyon คืออะไรอ่ะ ก็เฟิร์นอนุมานไปเลยว่ามันน่าจะเป็นชื่อบริษัทนะคะ แล้วก็มาดู choice แรกค่ะ choice แรกเขาบอกว่า it does landscaping projects ก็คือเจ้า Grand Canyon เนี่ยเขาทำโปรเจกต์หรือว่าโครงการที่มันเกี่ยวกับในเรื่องของพื้นที่ค่ะ landscape มันก็คือแบบคล้ายๆแบบพื้นที่ประมาณนี้ แล้วก็เวลาเฟิร์นทำข้อสอบอะเฟิร์นบอกเลยว่าเฟิร์นทำคะแนนได้เยอะแบบ เก้าร้อย up ในครั้งแรกที่สอบเลย แล้วก็ยอมรับว่าไม่ได้แปลทุกคำเวลาทำข้อสอบค่ะ เพราะว่ามันแข่งกับเวลาด้วยเนาะทุกคน ดังนั้นเฟิร์นก็จะแบบเหมือนแชร์ให้ดูว่าเวลาที่เฟิร์นทำข้อสอบอะค่ะ เฟิร์นอะมี trick ประมาณไหนนะคะ โอเค ก็อย่าง landscaping เนี่ยมันก็น่าจะเกี่ยวกับแบบการจัดสรรพื้นที่ น่าจะเกี่ยวกับการแบบว่าพัฒนาพื้นที่อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค แล้วก็ทีเนี้ยพอเราอ่านคำถามกับ choice แรกแล้วใช่ไหมทุกคน ก็ให้เราอะโฟกัสที่ตัว keyword อย่างเช่น ใจความของเขาก็คือเขาถามเรื่อง invoice invoice เกี่ยวกับ Green Canyon ใช่ไหมคะ โอเค ต่อมาค่ะ ร้อยเก้าสิบ เจ็ด ข้อ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด Why most likely did Green Canyon receive a discount on its order dated June tenth? ก็คือเขาถามว่าทำไม Green Canyon เนี่ย ถึงได้รับส่วนลดในออเดอร์วันที่ สิบ Choice It is a charitable organization เพราะว่า Green Canyon เนี่ย เขาเป็นองค์กรเกี่ยวกับทางด้านการกุศลหรือเปล่านะคะ ต่อมา หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ค่ะ According to the notice, what's changing at Orbit Distributor? Distribute ก็คือการแจกจ่ายใช่ไหมคะ Distributor er เนี่ยก็คือแบบเป็นผู้กระทำใช่ไหม อย่างเช่นแบบ teach เป็น verb ที่แปลว่าสอน พอเป็น teacher มี er ขึ้นมาอย่างเงี้ยทุกคน เป็นคำนามแปลว่าผู้สอน หรือคุณครูถูกไหมคะ ดังนั้นอะ distribute เป็น verb ที่แปลว่าแจกจ่าย กระจายสินค้าอะไรประมาณนี้ทุกคน distributor ก็เลยแปลว่าผู้จัดจำหน่ายแบบคนที่ทำการกระจายสินค้าไปในพื้นที่ต่างๆ แบบนี้นะคะ ข้อนี้เนี่ยเขาเน้นถามถึง Orbit Distributor เนาะ แล้วก็เขาบอกว่าแบบ according to the notice เรารู้แล้วว่าโอเคในช่วงแรกๆเนี่ย เขาพูดเกี่ยวกับเรื่องของใบเสร็จถูกไหม แต่ว่าพอมาข้อร้อยหนึ่งเก้าแปดเนี่ย ก็เริ่ม move มาที่ notice ก็คือใบประกาศแล้วนะคะ เขาอยากรู้ว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็ให้ choice มาว่า it email address เปลี่ยนแปลงที่อยู่อีเมลหรือเปล่านะคะ เราจะมาต่อกันที่ข้อ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ What suggested about Mister Tersorio? เราจะเรียกเขาสั้นๆว่าคุณที He asked to meet with Mister Singh ก็คือเขาเนี่ยขอที่จะพบกับคุณสิงห์ ต่อมา What does Mister Singh ask Miss Peterson today? ก็คือคุณ S เนี่ยถามคุณ P ว่ายังไงนะคะ Make a bill payment ก็คือให้จ่าย bill หรือเปล่านะคะ โอเค เราก็จะรู้เลยว่าข้อ หนึ่งเก้าเก้า กับข้อ สองร้อย เนี่ย น่าจะดูบทความที่ สาม แหละ ส่วนที่ สาม ก็คือในส่วนของอีเมลนั่นเอง เพื่อนๆสังเกตอะไรไหมคะว่าตัวลำดับเนื้อหาของบทความในข้อสอบกับของคำถามเนี่ย มันไปด้วยกัน อีก trick หนึ่งที่เฟิร์นใช้นะคะ ก็คือว่าเวลาที่เฟิร์นทำข้อสอบเนี่ย เฟิร์นจะนอกจากจะอ่านคำถาม แล้วก็ choice แรกก่อน เพื่อที่เราจะได้แบบรู้แนวว่าคำถามเขาถามอะไร ข้อมูลตรงไหนที่เราต้องโฟกัสนะ ข้อมูลตรงไหนที่อ่านไวๆก็ได้ นอกไปจากนั้นนะคะ เฟิร์นก็จะแบบเหมือนอ่านไปทำไปอะทุกคน เฟิร์นจะไม่จำนะ เฟิร์นจะอ่านไปทำไป พอเฟิร์นใช้เทคนิคนี้แล้วอะเฟิร์นพบว่าเฟิร์นทำข้อสอบได้ไวขึ้น มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลด้วยนะ บางคนอาจจะมองว่าแบบผมความจำดีมากครับ ผมอ่านฟึบเดียวแล้วผมสามารถตอบได้เลยอย่างนั้นไวกว่าสำหรับผมก็ ก็อะไรที่ work สำหรับแต่ละคนอะก็ใช้เลยนะคะ คือเฟิร์นก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยแหละที่เราก็ฝึกฝน TOEIC เรื่อยๆเนาะ เราก็แบบอ่านเองอะทุกคน แล้วเราก็พร้อมที่จะแชร์ trick เทคนิค หรือว่าสิ่งที่เราแบบเรียนรู้มาสั่งสั่งสมมาให้กับเพื่อนๆทุกคนที่เอ่อตั้งใจฝึกฝนแล้วก็จะสอบ TOEIC เนาะ เพราะว่าเรามองว่าคะแนน TOEIC อะมันไม่ใช่แค่คะแนนภาษาอังกฤษ แต่ว่ามันเหมือนเป็นแบบใบเบิกทางที่ทำให้เราไปสู่อาชีพในฝันของหลายๆคน เพราะว่าเวลาสมัครงานอะมันก็ต้องใช้คะแนนภาษาอังกฤษถูกไหม โอเค เราไปต่อกันเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะอ่านบทความไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เฟิร์นก็จะพามาดูเลยว่าเวลาเฟิร์นทำข้อสอบอะเฟิร์นทำประมาณไหนเนาะ เฟิร์นก็จะแบบอ่านไปตอบไปอ่านไปตอบไปนะคะสำหรับเฟิร์นอะมองว่ามันเร็วกว่าเนาะ โอเค มาค่ะ Orbit Distributor Client Green Canyon อ่า ก็คือรู้เลยว่า Green Canyon เนี่ยไปสั่งของกับ Orbit Distributor แน่ๆ แล้วก็นี่เลยวันที่ สิบ June อ่ะฮะ ก็ไหนดูซิได้รับ สิบ discount นะคะ นี่เลย แล้วก็เหมือนคำถามถามใช่ไหมว่าแบบทำไมถึงได้ สิบ discount เนาะ Please see the enclosed notice outline important change to your billing โอเค ก็คือมีแปะ notice มาด้วยนะคะ แบบเหมือนเป็นการประกาศการเปลี่ยนแปลงเนาะที่อยากให้ลูกค้ารับรู้เนาะ โอเค แล้วก็เลื่อนลงมาดู Orbit Distributor to our valued customers our current invoicing system has been in use since Orbit Distributor was founded over twenty years ago ก็คือเขาบอกประมาณว่าระบบใบเสร็จอะไรเนี่ย ก็คือโดนก็คือถูกใช้มาตั้งแต่เอ่อ Orbit Distributor อะก่อตั้งมาเลยนะคะ over twenty years ago เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว แล้วก็ as a much needed upgrade we are switching to electronic invoicing ก็คืออัปเกรดแล้วค่ะ อัปเกรดไปใช้เป็นแบบ electronic แทน Starting August first, invoice will be generated automatically each month and will be sent to the email address associated with your company account ก็คือเขาบอกว่าเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง August เนี่ย เจ้าตัว invoice อะค่ะ มันจะถูกสร้างขึ้นมาอัตโนมัติในแต่ละเดือนเนาะ แล้วก็จะส่งไปให้ email address ของเอ่อบริษัทของแต่ละบริษัทที่เป็นลูกค้านะ แล้วก็ rest assured that our long-standing incentive remain in place แล้วก็เขาแบบอยากจะให้ความมั่นใจกับลูกค้าว่า เออ มั่นใจได้เลยนะว่า incentive หรือว่าแบบมันจะคล้ายๆแบบถ้าแปลตรงๆก็คือแบบเหมือนเป็นแรงกระตุ้นใช่ไหม อืม แต่ว่าถ้าแปลให้มันคือหน่อยก็คือเหมือนเป็นแบบพวกโปรโมชั่นอะไรแบบเนี้ยก็คือจะเหมือนเดิมนะคะ นี่แล้วเขาก็มีการพูดถึงเรื่องของ ten percent discount เนาะเขาก็บอกเลยว่า a ten percent discount for order more than four thousand แล้วเขาก็บอกว่า for information about our transition to electronic invoice in available in our website. Thank you for your support of distributors appreciate your business ก็คือขอบคุณอะไรกันไปนะคะ เราดูมาถึงตรงนี้เราพอจะตอบได้ยังเฟิร์นว่าบางข้อเราน่าจะตอบได้แล้วนะ เราก็มาดูที่ choice เลยค่ะ What does the invoice suggest about Green Canyon? เพื่อนๆดู invoice เราคิดว่า Green Canyon อะน่าจะทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไร เขาทำ landscaping หรือเปล่า หรือว่าเขาเป็นผู้ดีไซน์ highways ก็คือทางด่วน repair old house ซ่อมบ้านเก่าหรือเปล่า หรือว่า operate a farm มีฟาร์ม ฟาร์มหมูฟาร์มไก่ประมาณก็ว่าไปนะคะ เราก็สิ่งที่เราสามารถที่จะสังเกตได้ก็คือดูสิ่งที่เขาซื้อถูกไหม เขาซื้อดิน อิฐ หิน เพื่อนๆว่าเขาทำอะไร ก็ต้องเป็น landscaping เนาะ ก็คือแบบเป็นทำโปรเจกต์เกี่ยวกับพวกพื้นที่ต่างๆ จัดทรงจัดสวนอะไรแบบนี้นะคะ โอเค ข้อต่อมาค่ะ ทำไม Green Canyon ถึงได้รับส่วนลดนะคะ แล้วส่วนลดที่เขาได้ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วในใบประกาศอะเขาบอกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้สำหรับลูกค้าที่ซื้อเกิน สี่พัน ถูกไหม ดังนั้นนะข้อนี้ตอบข้อ สี่ อืม ต่อมาข้อ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ค่ะ จากใบประกาศแล้วเนี่ย มีอะไรเปลี่ยนแปลงไป ก็ต้องเป็น invoice system ถูกไหม ที่ว่าแบบเปลี่ยนจากระบบเดิมมาใช้เป็นระบบแบบ automatic electronic นะคะ ทีนี้ต่อมาข้อ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กับ สองร้อย เนี่ย คือเขาจะถามเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอีเมลและ โอเค งั้นเรามาอ่านอีเมลกัน โดยตัวละครหลักๆจะมีคุณ T คุณ S แล้วก็คุณ P เนาะ คือชื่อมันยาวอะทุกคน เฟิร์นก็จำเป็นแบบจำตัวแรกเอา จำตัว initial คือจำตัวอักษรตัวแรกเอานะคะ แล้วก็สิ่งที่อยากจะให้สังเกตนะคะ ก็คือว่าใน choice เนี่ยเป็นคุณปีเตอร์สัน คุณคุณซิงเนี่ยแหละ แล้วก็คุณเทอร์โซลิโล คือเหมือนเขาเรียกด้วยนามสกุลอะทุกคน แต่ว่าในโจทย์อะก็คือ Hi Mary ลงชื่อ Tanver นะ แล้วมันอาจจะทำให้เรางงได้อะเพื่อนๆ ดังนั้นเวลาเราอ่านอะก็อยากมีการ match ชื่อนิดนึงว่าแบบ อ๋อ นี่คือคุณ P นี่คือคุณ S แล้วก็นี่คือคุณ T นะ แบบเนี้ย ไม่ใช่ว่าแบบอ่านว่า Hello Mary แล้วแบบ เฮ้ย ตัวละครเพิ่มอะ Mary คือใคร จริงๆ Mary ก็คือ Mary Peterson ก็คือคุณ P คุณ Peterson เนี่ยแหละทุกคน โอเค ก็คืออันเนี้ยคุณ S อะเขาเขียนถึงคุณ P แล้วก็มีพูดถึงคุณ T ด้วยนะคะ ก็คือเขาบอกว่า สวัสดีแมรี่ ฉันได้รับ query ก็คือคำถามเนี่ยมาจากคุณ T นะ แล้วก็ his monthly invoice from August never arrived คุณ T เนี่ยเขาบอกว่าเจ้าตัวใบกำกับภาษีประจำเดือนสำหรับเดือนสิงหาเนี่ยไม่มาเลย แล้วก็บอกว่า as you know Mister T เนี่ย one of our very first customer อ่าก็คือคุณ T เนี่ยเป็นหนึ่งในลูกค้าคนแรก ๆ เลยนะ แสดงว่าเขาเนี่ยซื้อขายกันมาเป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปีแล้วถูกไหม ทำไมเฟิร์นถึงรู้ เพราะว่าในเนี้ยเขาบอกว่า เจ้าตัว system เก่าเนี่ยใช้มาตั้งแต่ก่อตั้งเลยก็คือเป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ คือเวลาที่ทำข้อสอบ part เจ็ดอะทุกคนเนื้อหามันจะมีความเชื่อมโยงกันเนาะ ยกตัวอย่างเช่นคำถามที่ว่าทำไม Green Canyon ถึงได้ส่วนลด แล้วการที่เราจะตอบได้อะเราดูแค่ใน invoice เราตอบได้ปะ ไม่ได้ มันต้องดูใน notice ด้วยว่าแบบดูใน invoice ว่าเขาได้ discount นะ ได้ discount สิบเปอร์เซ็นต์แล้วการได้ discount สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย เพราะว่ามียอดสั่งที่มากกว่า สี่พัน นะคะ โอเค Since we first opened for business, he has made purchase from us on a regular basis ก็คือตั้งแต่เปิดธุรกิจมาเลยเนี่ย คุณทีเนี่ยก็ซื้อของมาเรื่อยๆเลยนะคะ He's also a member of the frequent buyer club ยังไม่พอ ยังอยู่ในชมรม ยังอยู่ในคลับของผู้ซื้อที่เป็นยังไงเอ่ย ซื้อบ่อย This is a customer we absolutely do not want to lose ก็คือเนี่ยเป็นลูกค้าที่พวกเราอะไม่อยากจะสูญเสียไปแน่ๆ คือสามบรรทัดแรกอะก็คือบิวมาก บิวคุณพีมากว่าแบบ เฮ้ย ช่วยจัดการสิ่งนี้หน่อยนะ แบบลูกค้าคนนี้แบบเป็นลูกค้าสำคัญของพวกเรานะคะ บริการเขาหน่อยนะคะแล้วก็บอกว่า I explained to him that the rollout of our electronic invoicing system did not go as smoothly as we had hoped and promised that this would not happen again. ก็คือฉัน ฉันก็คือคุณ S เนี่ย Tanver คือคุณ S ใช่ปะ ก็บอกกับคุณ T ไปแล้วว่ามันมีปัญหาในการ roll out ก็คือการใช้เจ้าตัวระบบ invoice ระบบใหม่เนี้ย ก็คือมีปัญหานิดหน่อย มันไม่ค่อย smooth นะคะ แล้วก็สัญญากับคุณทีไปว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีกนะคะ แล้วก็บรรทัดนี้ก็มีการพูดว่าแบบอยากให้คุณพีทำอะไร อยากให้คุณแมรี่ทำอะไร I appreciate it if you could please investigate the problem อยากจะให้ดูปัญหานี้ให้หน่อยเนาะ ลงไปดูปัญหานี้ให้หน่อย without delay อย่าช้านะ อืม and send the invoice for August to Mister T แล้วก็ให้ send ใบกำกับภาษีเนี่ยของเดือนสิงหาคมอะไปให้คุณทีหน่อย เรามาดูข้อ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กัน ข้อ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เขาบอกว่า แบบมีการกล่าวถึงคุณทีว่ายังไง คุณ T เนี่ยขอเจอคุณ S หรือเปล่า ไม่ได้พูดถึง คุณ T เนี่ยเขา interested in employment at Orbit Distributor อยากจะมาสมัครงานหรือเปล่า ก็ไม่ใช่เนาะเขาเป็นลูกค้าเนาะ He recently placed an order for some construction machinery. เขามีการสั่งของไม่นานมานี้ เราก็สั่งเครื่องจักรเกี่ยวกับการก่อสร้าง ก็ไม่ได้บอกเนาะ He has been a customer for Orbit Distributor for over twenty years. ข้อนี้ถูกต้องนะคะ What does Mister S ask Mister P to do? คุณ S ขอให้คุณ P ทำอะไร Make a bill payment, solve a problem, confirm an order, update an account number ก็ต้องเป็น solve a problem แก้ปัญหาให้หน่อยนะคะ เพราะว่าเจ้าตัว invoice หรือว่าใบกำกับภาษีใบกำกับสินค้าเนี่ย มันไม่ มัน มันไม่ไปถึงคุณ T อ่ะ ก็อยากจะให้คุณ P นะช่วยดูให้หน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็แก้ปัญหานั้นด้วยนะคะ Make a bill payment อ่ะ มันคือการชำระเงินอ่ะทุกคน ก็ไม่เกี่ยวเนาะ Confirm an order คือ confirm an order มันคือการยืนยันคำสั่งซื้อใช่ปะ แต่คือมันเลยจุดนั้นมาแล้วอะทุกคน มันเป็นจุดที่แบบออก invoice แล้วอะเออ Update an account number ก็คือไม่เกี่ยวเลยนะคะ เป็นไงคะเพื่อนๆ พอดูมาถึงตรงนี้รู้สึกว่าการทำ reading part เจ็ดเนี่ยง่ายขึ้นไหมเฟิร์นก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้เทคนิคดีๆนะคะ แล้วก็ทำให้การทำข้อสอบ TOEIC ของเพื่อนๆเนี่ยมันสนุกมากขึ้นสำหรับเฟิร์นนะคะ เวลาที่เราฝึกฝนทำข้อสอบ แล้วเราเห็นพัฒนาการตัวเองอะ่ะ มันทำให้เฟิร์นทำข้อสอบ TOEIC ได้สนุกขึ้นค่ะ แล้วก็เฟิร์นอะเป็นคนหนึ่งที่เรียนเองฝึกฝนเอง แล้วก็ทำสรุปเองค่ะ ใครที่สนใจอยากได้สรุปที่เฟิร์นทำเนาะ แล้วก็อยากจะดาวน์โหลดตัวข้อสอบเนี่ยมาฝึกทำไปพร้อมๆกัน ก็สามารถที่จะดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปที่เฟิร์นใส่ไว้ให้เลยนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนไว้เจอกันใหม่นะคะ
มาติว TOEIC ด้วยกันที่ Facebook TOEIC Summary เลยค่ะ เราเจอกันนะคะ